สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม เหรียญหมานเงินหมานทอง หลวงปู่แสง วัดโพชัย อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม เป็นเหรียญเนื้อมันปูนะครับ เป็นเหรียญรูปหลวงปู่ครึ่งองค์นะครับ มีตอกโค้ดตอกเลข ด้านล่างจะเขียนว่าหลวงปู่แสงนะครับ ด้านหลังจะเขียนว่า หมานเงินหมานทอง โคตรเศรษฐี เป็นรูปถุงเงินนะครับ มีมังกรอยู่ด้านในนะครับ วัดโพชัย จังหวัดนครพนม 2562ด้านหน้ากล่องนะครับ จะเขียนว่าเหรียญหมานเงินหมานทองรุ่นแรก หลวงปู่แสง วัดโพชัย อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม หลวงปู่แสง หรืออีกฉายาหนึ่งของท่าน คือเทพเจ้าบันดาลทรัพย์ ท่านจะรักษาโรคภัยไข้เจ็บ ให้ชาวบ้าน โดยใช้สมุนไพร ตามตำราโบราณ ท่านเป็นพระสายป่ากรรมฐาน สายพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต หลวงปู่เสา หลวงปู่สิงห์ และหลวงปู่แสง ท่านเป็นสหธรรมิก กับหลวงปู่คำพันธ์ ท่านจะไปมาหาสู่แลกเปลี่ยนวิชากันเสมอ ลูกศิษย์เชื่อว่า ท่านเป็นผู้หยั่งรู้ วัตถุมงคลของท่าน พุทธคุณครบเครื่อง เมตตามหานิยม แคล้วคลาด โชคลาภ บางรุ่นเป็นที่นิยมของชาวไทย และชาวต่างประเทศ เหรียญรุ่นนี้ เป็นเหรียญหมานเงินหมานทอง เป็นเหรียญแห่งโชคลาภ โชคดี ถือเป็นเหรียญที่มีความหมายดีของหลวงปู่อีกหนึ่งเหรียญ เหรียญจะลักษณะคล้ายๆเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับ เป็นรูปหลวงปู่แสงครึ่งองค์ มีเม็ดประคำด้านข้างนะครับ รุ่นหมานเงินหมานทอง ชื่อรุ่นก็เป็นมงคลนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อมันปูนะครับ หลวงปู่เป็นที่เคารพของชาวจังหวัดนครพนม อายุท่าน100 กว่าปีนะครับ เป็นเกจิอาจารย์ ที่น่ากราบไหว้อีกหนึ่งองค์นะครับ ของจังหวัดนครพนม เหรียญคมชัดมากนะครับ เหรียญจะมีขนาดใหญ่ วันนี้ก็พามาชมเหรียญหมานเงินหมานทอง หลวงปู่แสง วัดโพธิ์ชัย อำเภอนาแก จังหวัดนครพนมเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ